โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าหัวข้อของเราก็คือทำไมต้องเลือกแฟรนไชส์ทัดดาวนะคะ เดี๋ยวนุ่มจะมาแจ้งขั้นตอนการทำงานของเราทั้งหมด แล้วก็จะมาแจ้งว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยก่อนที่ลูกค้าจะวางมัดจำก่อนที่จะเลือกทัดดาวอะค่ะว่าขั้นตอนนะคะมีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปตรงไหนเราจะไปคุยตรงไหนกันดีสัก ตรงกลางๆไหมคะเนาะตรงกลางๆแล้วกันค่ะ อ่า โอเคแพ็กเกจแฟรนไชส์ของเรานะคะ คุณลูกค้าเราจะเราจะพูดกันไปแล้วก็อย่างนี้เหรอ อุ้ยเห็นท้องน้อยอะ
คุณต้องเดินไปเลยค่ะ เดินปกติ
เดินปกติเลยใช่ปะ เดินอย่างนี้เลยเหรอ
เดินหันหลังก็ได้
อ๋อเหรอโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันตรงนี้แล้วกันค่ะคุณลูกค้าลูกค้าขาในระหว่างนี้ลูกค้าท่านไหนอยากจะดูสินค้าโซนไหนแจ้งได้เดี๋ยวนุ่มพาเดินดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวนุ่มเนี่ยจะมาให้ความรู้เรื่องแฟรนไชส์ของเราด้วยนะคะ โอเค อะ โซนนี้แล้วกันโซนที่เห็นพี่ต้อมทำงานด้วย แล้วก็เดี๋ยวนุ่มนั่งพูดตรงนี้ จะได้แบบกว้างๆหน่อยพี่กิ๊กใกล้ๆนุ่มหน่อยก็ได้
ไฟติดไหมคะคุณ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้านะคะสองท่านนะคะ ไฟติดไหมติดค่ะ นี่นะคะเราก็จะนั่งคุยกันแบบว่าบรรยากาศการทำงานโกดังแล้วก็มีทีมงานเติมของอยู่ ไม่ได้อะมุมนี้ไม่สวย ได้ไหม ได้อะได้ก็ได้ มาค่ะโอเคค่ะคุณลูกค้า อ่ะอย่างแรกเลยนะคะลูกค้าทำไมถึงต้องเลือกแฟรนไชส์ของร้านทัดดาวคือต้องแจ้งก่อนว่าทัดดาวเราเนี่ยไม่ได้จะเน้นขายอย่างเดียวเราจะมีขั้นตอนการแนะนำคุณลูกค้าด้วยนะคะว่าคือปกติแล้วเราจะแนะนำอย่างสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่มาแล้วเราก็จะประเมินความเสี่ยงให้คุณลูกค้าจะดูขนาดพื้นที่จะดูเรื่องการงบงบประมาณที่ลูกค้าต้องใช้นะคะแล้วก็เรื่องค่าเช่าอะไรพวกนี้ก็ดูให้ด้วยลูกค้าจ้างลูกน้องไหมก่อนลูกค้าจะลงทุนเนี่ยเราจะดูเรื่องพวกเนี้ยกว้างๆทั้งหมดเลยนะคะให้ลูกค้าก่อนเพื่อที่ว่าไม่ให้ลูกค้ามีความเสี่ยงนะคะอ่ะขั้นตอนแรกอย่างแรกเลยสมมุติว่าลูกค้าติดต่อนุ่มมาเนาะนุ่มก็จะแนะนำเรื่องแพ็กเกจแฟรนไชส์ให้ลูกค้าได้ทราบแพ็กเกจแฟรนไชส์ของเรานะคะคุณลูกค้ามีทั้งหมดเจ็ดแพ็กเกจด้วยกันแพ็กเกจแรกนะคะจะเป็นแพ็คแพ็กเกจ เอส โอ ลงทุนเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใช้ขนาดพื้นที่อยู่ สี่คูณสาม สิบสอง ตารางเมตรนะคะคุณลูกค้าแพ็กเกจเล็กเนี่ยเอ่อเอาจริงๆเลยคือแนะนำว่าไม่ควรมีค่าเช่าเพราะว่าสินค้าในแพ็กเกจอ่ะค่อนข้างที่จะน้อยถามว่าน้อยไหม เอ่อ สองพัน สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย รายการค่ะ เอ๊ะ สองพันสี่ร้อย ชิ้น สองร้อยสี่สิบ รายการค่ะ คือแพ็กเกจเนี้ยจะไว้สำหรับลูกค้าที่เขามีร้านของชำอยู่แล้วนะคะ หรือมีธุรกิจอื่นๆอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเอาไปร้านยี่สิบเอาไปเปิดเสริมให้มีความหลากหลายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ที่จะแบบว่าเช่าพื้นที่มาเพื่อที่จะลงแพ็กเกจไซส์เล็กเลย อันเนี้ยนุ่มจะไม่แนะนำเพราะว่าพอถ้าเช่ามันมีค่าเช่าใช่ไหมคะ มันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราเลยไม่แนะนำแพ็กเกจไซส์เล็ก ทำไมคุณ เออ
คุณเจนถามว่าไม่เดิน
เดี๋ยวค่อยเดินค่ะ พูดไม่พูดไม่ถนัดถ้าเดินไป ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าในกรณีถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเป็นพื้นที่ของตัวเองไม่ได้มีค่าเช่า ไม่ได้มีความเสี่ยง เงินไม่ได้กู้เป็นเงินเย็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออันเนี้ยก็จะสามารถแนะนำให้เปิดไซส์ S ได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าเอ่อลูกค้าลงทุนไปเนี่ยลูกค้าคาดหวังรายได้เดือนละเท่าไหร่ หรือวันละเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าแจ้งว่าอู้เงินก็เย็น ค่าเช่าก็ไม่ได้เสีย ลูกน้องก็ไม่ได้จ้าง แต่พี่ก็อยากเอ่อเปิดเป็นอาชีพพี่นะ อยากมีรายได้วันละห้าร้อยก็พออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะจะดูหลังคาเรือนให้ลูกค้าก่อนว่าเอ่อเป็นไปได้ไหม เพราะว่าเฉลี่ยค่ะลูกค้าแพ็กเกจไซส์ S เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยรายได้นะคะ จากที่เราทำสถิติมาเนี่ยเนาะ ถ้าทำเลดีทำเลดีก็มากสุดก็อยู่ประมาณวันละ หนึ่งพัน บาท อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ สามพัน ถึง หนึ่งพัน อย่างเงี้ยค่ะดีหรือไม่ดีรวมกันอย่างนี้ดีกว่า คือมันจะมากไปกว่านี้มันก็จะค่อนข้างยากเพราะว่ารายการสินค้ามันน้อย ยิ่งรายการสินค้าน้อยตัวเลือกน้อยค่ะ พอตัวเลือกน้อยเนี่ยยอดลูกค้าก็จะได้น้อยตามไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแพ็กเกจที่สองเป็นไซส์ S Pro ค่ะ ใช้ขนาดพื้นที่อยู่ที่หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ลูกค้า ใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็แพ็กเกจต่อต่อมาแพ็กเกจที่สามเอ่อจะเป็นแพ็กเกจไซส์ M ค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใช้พื้นที่จะอยู่ที่แปดคูณสี่ค่ะ หรือ สามสิบสอง ตารางเมตรนะคะแพ็กเกจที่สี่ M Pro ขนาดพื้นที่แปดคูณหกค่ะ ลงได้ทั้งหมด สี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ แล้วก็แพ็กเกจที่ห้าใช่ไหมห้าเลยเมื่อกี้สี่ปะแพ็กเกจที่สี่แพ็กเกจที่ห้าอ่าจะเป็นไซส์ L ค่ะ จะไซส์ L เนี่ยจะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขนาดพื้นที่เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็แพ็กเกจ L Pro จะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พื้นที่ แปดสิบ ตารางเมตรนะคะ คุณลูกค้าเฮ้ยเราเรามีทั้งหมด แปด แพ็กเกจสิ <laughs> ใช่ไหม เจ็ด ถูกไหม แล้วก็แพ็กเกจต่อไปนะคะ เอ็กซ์ แอล ค่ะ คุณลูกค้า จะใช้พื้นที่อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ใช้เงินลงทุนอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด แพ็กเกจด้วยกัน เจ็ด หรือ แปด ไม่แน่ใจยังไม่ได้นับ S S Pro M M Pro L L Pro แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ค่ะเจ็ดแพ็กเกจค่ะลูกค้าคะขออนุญาตแจ้งเรื่องนี้หน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพคือล่าสุดอะค่ะมีลูกค้าที่กรุงเทพเข้ามาคือโดนหลอกไปเมื่อวานเรื่องเอ่อมีมิจฉาชีพเกี่ยวกับเพจแบบเออพรีเมียมพลาสติกหรืออะไรสักอย่างอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาแบบทำเพจหลอกเป็นแฟรนไชส์แล้วลูกค้าหลงเชื่ออย่างเงี้ยไปโอนเงินให้ประมาณยอด ห้าหมื่น บาทแล้วทีเนี้ยลูกค้าก็แบบเข้ามาคุยกับเรานี่แหละค่ะว่าแบบเพิ่งโดนไปเมื่อวานแล้วก็วันนี้เข้ามาวางมัดจำกับเราเพราะว่าลูกค้าเนี่ยได้เช่าที่ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขอเตือนลูกค้าไว้หน่อยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยต้องระวังมากๆเลยเพราะว่ามิจฉาชีพตอนนี้เนาะข่าวก็ออกเยอะมากแล้วก็เรื่องของแฟรนไชส์อย่างเงี้ยมีลูกค้าหลายท่านเนี่ยโดนหลอกแล้วก็ขอแจ้งก่อนว่าถ้าสมมติว่ามีใครเอาคุณเชนไปแอบอ้างหรือว่าเอานมไปแอบอ้างบริษัททัดดาวนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยค่ะอย่าเชื่อนะคะคุณเชนไม่มีพี่น้องทำเกี่ยวกับโรงงานพลาสติกหรืออะไรเลยถ้าสมมุติว่ามีแบบคนมาอ้างลูกค้าแบบติดต่อยกหูหาทัดดาวได้เลยเดี๋ยวให้เด็กประสานงานให้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดถ้าสมมติว่าแบบมีคนมาแบบแจ้งว่ารู้จักคุณนุ่มนะรู้จักคุณเชนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ฝากด้วยนะคะคุณลูกค้า แบบเป็นห่วงนะคะอ่าโอเคขั้นตอนต่อไปในการถ้าสมมุติว่าลูกค้าเลือกลงทุนเลือกแพ็กเกจแล้วนะคะคือต่อมาเนี่ยเราจะช่วยดูลูกค้าเรื่องดูของทำเลว่าทำเลลูกค้าเนี่ยถ้ามีค่าเช่าเนี่ยทำเลเป็นแบบไหนหรือไม่มีค่าเช่าก็ได้เป็นพื้นที่บ้านของตัวเองก็ได้เราก็จะช่วยดูให้หมดเลย แล้วก็ดูความเสี่ยงในเรื่องต่อไปก็คือ มีจ้างลูกน้องไหมประชากรมากน้อยแค่ไหน อย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะลงทุนเราจะดูตรงนี้ให้หมดเลยแล้วเสร็จจากตรงนี้เราก็สามารถแพ็กเกจเราเนี่ยสามารถให้ลูกค้าเลือกสินค้าได้ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้จะแค่ขายของอย่างเดียวนะคะคือเราให้ลูกค้าได้เลือกชมสินค้าเลือกเองได้ให้เราช่วยแนะนำได้เหมือนกัน คือมันเหมือนแบบแพ็กเกจเราเราทำเราทำขึ้นโดยที่ว่า เหมือนซื้อความรู้อะค่ะซื้อความรู้ไปในตัวด้วยเพราะว่าเรามีทีมงานใช่ไหมคะมีทีมงานแนะนำว่าทำเลแบบเนี้ย สินค้าที่ลูกค้าจะจะได้รับอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นหมวดไหนประเภทอะไรขายดีอะไรขายช้าหรือเราจำเป็นต้องมีหมวดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยแนะนำลูกค้าให้หมดเลยไม่มีการยัดของนะคะเพราะว่าแพ็กเกจแฟรนไชส์เราเนี่ยในนั้นน่ะเราจะมีวงเงินที่เปลี่ยนเคลมสินค้าคืนได้สมมุติว่าเอ่อเราแจ้งว่าทำเลเนี้ยตัวเนี้ยขายอาจจะขายดีหรือขายไม่ดีก็ได้แต่ว่าเหมือนว่าเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเอาติดไปก่อนเพื่อที่ว่ารายการสินค้าหรือหมวดหมู่ของลูกค้าเนี่ยมันจะมันจะได้ครบถามว่าขายได้ไหมคือมันขายได้นะคะลูกค้าแต่บางทีมันขายช้าก็มีแบบเนี้ยสองอาทิตย์ลูกค้าจะรู้ละเสร็จปุ๊บพอสองอาทิตย์ลูกค้ารู้เนี่ยลูกค้าสามารถเปลี่ยนเคลมได้ก็คือมันจะมีวงเงินเปลี่ยนคืนนะคะเรียกว่าเปลี่ยนคืนดีกว่าเพราะว่าถ้าเคลมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเสีย เราสามแต่ละแพ็กเกจวงเงินเปลี่ยนสินค้าคืนเนี่ยไม่เท่ากัน มันเริ่มตั้งแต่ ห้าพัน บาทจนไปถึง สองหมื่น บาทอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวงเงินตรงเนี้ยที่คอยแบบ กันความเสี่ยงให้ลูกค้าอยู่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องสินค้าเลยถ้าตัวไหนลูกค้าคิดว่าอู้ฉันขายไม่ได้แน่ๆเลยไม่ต้องกังวลค่ะเราเราสามารถเปลี่ยนคืนเป็นสินค้ารายการอื่นที่ขายดีได้เพราะว่าทำไอ้เรื่องทำเลหรือเรื่องสินค้าหลากหลายเนี่ยเราต้องการให้พื้นที่ทุกพื้นที่มีสินค้าหมวดหมู่ให้ได้ให้ได้มากที่สุดให้ได้เยอะที่สุดเป็นไม่ได้ก็แบบว่าไม่อยากให้แบบตัดออกอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเชิญดูได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะมีทีมงานแต่ละทีมอะค่ะประสานงานไปก็คือเอ่อทุกอ่ะลูกค้าทุกท่านต้องผ่านนุ่มก่อนเพราะนุ่มเป็นคนรับเรื่องรับเรื่องเรื่องการประเมินทำเลวางเงินวางมัดจำหรือการโอนเงินนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยนุ่มก็จะแจ้งฝ่ายทีมงานกราฟิกเรื่องการออกแบบแบบแบบป้ายด้วยค่ะป้ายอะค่ะลูกค้าเราก็จะมีทีมงานกราฟิกนะคะแบบมือโปรเลยน้องเนี่ยจะ คอยออกแบบแบบว่าจะส่งตัวอย่างให้ก่อนที่ที่เปิดไปอะค่ะส่งรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกก่อนว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนเสร็จปุ๊บลูกค้าได้ชื่อร้านแล้วน้องเขาก็จะแบบว่าทำให้ออกแบบให้จนกว่าลูกค้าจะพอใจ ภาษาลาวทำได้ภาษาพม่าทำได้นะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดทุกภาษาเลยอันนี้ในเรื่องของการออกแบบแบบแบบป้ายนะคะลูกค้าส่วนต่อไป เอ่อออกแบบป้ายเสร็จเราก็จะมีสีชั้นให้คุณลูกค้าได้เลือกด้วยค่ะเรื่องสีชั้นนะคะคุณลูกค้าเอ่อของเราเนี่ยเลือกได้ทุกสีแต่ว่ามันจะมีสีสีที่ไม่มีค่าใช้จ่ายก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีชมพูค่ะเอ่อนอกเหนือจากสีนี้อาจจะต้องรอการผลิตแล้วก็อาจจะต้องดูแม่สีนิดนึงว่าทางโรงงานของเราเนี่ยมีพร้อมเสิร์ฟลูกค้าเลยไหมอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะ แล้วก็จะได้เดินดูทั่วๆด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็หมดของเล่นไหม ช่วงนี้ค่ะคุณลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนมีแผนอยากจะเปิดร้านแนะนำจองคิวล่วงหน้าให้นุ่มหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้คิวค่อนข้างเยอะนุ่มไม่อยากให้แบบไปไปแทรกพอเวลาแทรกนุ่มกลัวแบบข้อผิดพลาดเพราะว่าทีมงานทุกคนพนักงานทุกคนนะคะจริงๆอยากบริการลูกค้ามากๆแต่ว่าพอเวลาเรามีคิวแทรกมานุ่มกลัวน้องจะหลุดแบบรีบเร่งอย่างเงี้ยค่ะกลัวงานมันจะแบบไม่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยจองคิวนุ่มล่วงหน้านิดนึงนะคะอ่าเมื่อกี้เราค้างกันอยู่ที่เรื่องการออกแบบป้ายเนาะเลือกสีชั้นแล้วก็แปลนร้านค่ะคุณลูกค้าแปลนร้านแปลนร้านเนี่ยเราก็ออกแบบให้ด้วยลูกค้าถ่ายรูปพื้นที่เปล่าๆมาได้เลยคือถ้าลูกค้ามีพื้นที่แล้วอะค่ะลูกค้าถ่ายรูปพื้นที่เปล่าๆมาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทีมงานกราฟิกอะค่ะออกแบบให้เป็นแบบ สาม ดี นะคะ สาม ดี เลยชั้นออของเราจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบ ความสูงนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะริมผนังกลางห้องสองหน้าอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะออกแบบให้ลูกค้าหมดเลย ลูกค้า confirm แล้วก็ลูกค้าก็สามารถรอคิวลงสินค้าได้อ่าประมาณนี้เราจะเป็นทำการทำงานของเราจะเป็นขั้นเป็นตอนสินค้าเลือกได้มาเลือกที่หน้าร้านก็ได้เลือกผ่านเว็บไซต์ก็ได้เพราะว่าบางทีแบบว่าลูกค้าต่างจังหวัดใช่ไหมคะบางทีอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาส่วนใหญ่นะคะลูกค้าก็จะเลือกผ่านหน้าเว็บด้วยแล้วก็จะให้ทีมงานของเราเนี่ยช่วยแนะนำด้วยไปในตัว เหมือนตะโกนไปด้วยแล้วแบบเสียงแหบแต่ไมค์ดังอยู่ใช่ไหมคะลูกค้าขาดังอยู่ใช่ไหมอ่ะนุ่มไม่แน่ใจหรือว่านุ่มติดตะโกนก็ไม่รู้แล้วนุ่มแบบเสียงหาย
เสียงเสียงขึ้นอยู่
เสียงขึ้นนะคะ คุณลูกค้ามีอะไรสอบถามนุ่มสอบถามได้เลยนะเกี่ยวกับเรื่องแฟรนไชส์อะค่ะตอนนี้ก็มีโปรอยู่ก็คือโปรโมชั่น สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ของเราอะค่ะหมดสิ้นเดือนนี้นะคือ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ของเราก็คือมันจะเป็น โปรโมชั่นแถมร้านค้าในแพลตฟอร์มอะค่ะฟรีนะลูกค้าร้านค้าออนไลน์อะต้องแจ้งเลยว่ามันไม่มีใครทำให้นะลูกค้าสามารถเลือกแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งก็ได้ TikTok ก็ได้ Shopee ก็ได้หนึ่งแพลตฟอร์มแล้วซื้อแพ็กเกจของเราอย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะแถมแพลตฟอร์มพวกนี้ให้หนึ่งแพลตฟอร์ม สินค้าเนี่ยจะลงในแพลตฟอร์มนั้นนะคะพร้อมราคานะคะพร้อมรูปภาพด้วยหนึ่งร้อยรายการแล้วก็จะมีทีมงานน้องๆของเราอะค่ะก็คือจะมีการสอนเรื่องเอ่อการไลฟ์สดให้อะค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการส่งสินค้า แล้วก็การหา เค โอ แอล แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะต้นทุนยอดขายแล้วก็คะแนนร้านค้าพวกเนี้ยสอนให้หมดเลยลูกค้า ไม่มีที่ไหนทำให้ได้เลยนะอันนี้ฟรีเลยแถมไปกับแพ็กเกจของเราเลยลูกค้าอ้วนไหมคะพี่อ้วน อ้วนไหม ไม่อ้วนเหรออ่ะคุณอ้วนคุณอ้วนมาเลยค่ะเอาไม่มาเลยใช่ไหมคะเขินเหรอ
เดี๋ยวหนูหันกล้องไปหาเฮ้ยไม่ใช่
<laughs> โอเคเนี่ยคุณอ้วนเขาก็จะเป็น คนจัดสินค้าให้ลูกค้าทุกเจ้าเลยห้าร้อยสาขานี่ต้องผ่านมือคุณอ้วนหมดลูกค้าไม่ต้องห่วงนะว่าแบบซื้อแฟรนไชส์กับเราไปแล้วแบบว่าพนักงานยัดของหรือเปล่าเนี่ยไม่เพราะว่าทุกขั้นตอนมีทีมงานหมดคุณอ้วนก็จะยกหูหาเลยว่าลูกค้าคุณประสงค์เหรอครับคุณประสงค์จะเลือกสินค้าเองไหมจัดร้านวันนี้มีกี่โซนอย่างเงี้ยค่ะแนะนำหมดทุกร้านจริงๆค่ะ รายการไหนถ้าลูกค้าไม่พอใจเปลี่ยนคืนได้อีกด้วยซ้ำทำไมถึงต้องเลือกเราก็คือเป็นเพราะแบบนี้ค่ะทีมงานเราคุณภาพผ่านมาหมดทุกสาขา เราดูทำเลมาเยอะมากนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลแล้วนุ่มกับคุณเชนต้องแจ้งเลยว่าเรื่องทำเลอ่ะเราแบบเราขายแบบจริงใจไม่ดีก็คือบอกไม่ดีเพราะว่านุ่มเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านหรือที่เปิดไปแล้วอ่ะ ทราบอยู่แล้วว่าถ้าสมมติได้ได้ได้ประเมินทำเลไปแล้ว พื้นที่ของตัวเองยังไม่เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าตัดสินใจได้เลยไม่ได้แบบอุ๊ยไม่ได้เชียร์ว่าแบบลูกค้าเชียร์แบบเปิดเลยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเราจะไม่ได้แบบสไตล์นั้นเราจะให้ลูกค้าตัดสินใจเลยว่าลูกค้าจะแบบยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะลูกค้าเอแล้วก็ในส่วนของเรื่องโปรอย่างที่นุ่มแจ้งเนาะเอ่อโปรโมชั่น สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะลูกค้าสามสิบพฤศจิกายน เออนุ่มฝากโปรหน่อย อืมไม่แน่ใจว่า ลูกค้าจะสนใจไหมเนาะคือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะเปิดแฟรนไชส์อยากจะเปิดแฟรนไชส์ แล้วก็กำลังลังเลหรือตัดตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยโทรมาหายกยกหูหานุ่มได้เลยจะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สอง สี่ สาม เก้า ศูนย์นะคะนุ่มจะรับสายโดยตรงหรือจะโทรมาที่ทางหน้าร้านหรือเบอร์คุณเชนก็ได้ก็คือจะติดส่วนใหญ่ถ้าเบอร์คุณเชนก็จะยังไงก็จะติดนุ่มอยู่ดีคือตอนนี้นะคะจะจะแถมโปรอีกก็คือถ้าลูกค้าได้ดูคลิปนี้แล้วกำลังตัดสินใจอยู่หรือมีแผนกำลังสร้างพื้นที่อะไรพวกนี้ค่ะก็คือสามารถจองไว้ก่อนล่วงหน้าได้แต่นุ่มให้ส่วนลดพิเศษ ห้าพัน บาท อันนี้นุ่มให้ส่วนลดพิเศษ ห้าพัน บาทอีกนะคะกับโปรโมชั่น สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ที่เราแถมแพลตฟอร์มแล้วลูกค้าแค่แคปไลฟ์นี้นะที่ที่กำลังดูนุ่มอยู่แล้วก็ส่งให้น้องแอดมินก็ได้หรือจะส่งมากับนุ่มก็ได้เพื่อ confirm ว่าโอเคลูกค้าได้ดูไลฟ์นี้นะนุ่มจะให้ส่วนลดลูกค้าเลย ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนี้ลูกค้าสามารถเอาไปลดค่าเดินทางก็ได้นะคะหรือลดในตัวแพ็กเกจก็ได้ได้หมดหรือ ห้าพัน เนี้ยลูกค้าจะเอาไปซื้อสินค้าเพิ่มในร้านในร้านของเราก็ได้เหมือนกันได้ทุกอย่างอันนี้ฝากด้วยนะคะพิเศษมากหมดเขตสามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนเห็นช้ากว่านี้อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วนะนุ่มให้ได้แค่ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะคุณลูกค้าฝากด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นุ่มขออนุญาตขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันต่อนะคะขอบคุณมากค่ะ